โรคเบาหวานคุณพี่เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นมาเกือบปีฝ่าแล้วครับ
ค่าน้ำตาล
300 ฝ่า มีอุบัติเหตุครับเกิดขึ้นคือว่าผมไปขี่รถมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีแผลเวอะหวะ
ดู
หมอพูดแบบตกใจมากเลยหมอบอกว่าแผลคุณน่ะรักษายากนะเพราะ
อืม
มันกว้างแผลมันกินเนื้อแล้วใจไม่ดีเลยตกใจว่าจะโดนตัดขา
อืม
เข้าไปใน Google แล้วก็ค้นหาว่าตรงไหนนะที่มันกินแล้วทำให้เราแบบว่าเห็นผลได้เลยเพราะเรากลัวเรื่องแผลถ้าเกิดมันลามไปอาจจะต้องตัดขาเราก็กลัวเจอบาลานซ์พีตัวนี้ก็ลองดูลองทานอยู่อาทิตย์เดียวเห็นผลเลยแผลกลับมาติดแบบ
อือฮึ อะฮะ อืม อืม
ประหลาดใจทำให้เราดีใจมากโอ้ยตายแล้วต่อไปเราไม่ต้องโดนตัดขาแล้วเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมอะไรมากมายนะถ้าเป็นแล้วคุณลองทานดูแล้วคุณจะรู้ผลผมนี่เนี่ยทานแล้วรู้สึกเลยประทับใจมากครับแผลคุณแห้งได้
ค่ะ
ทั้งแผลคุณหายได้หายกังวลจากการเป็นเบาหวานหรือเป็นแผลอะไรที่บวมลองดูนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดลำพูนค่ะใครนะคะที่มีอาการแผลเบาหวานนะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะถ้าคุณอยากแผลเบาหวานหายนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าค่ะที่เคยมีแผลเบาหวานนะคะแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าเป็นตรงไหนแล้วทานบาลานซ์พีไปกี่กระปุกอาการถึงดีขึ้นสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ครับผมสวัสดีครับผมธันนิวัฒน์กันศิรินะครับตอนนี้อาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ
ค่ะ
มีอุบัติเหตุครับเกิดขึ้นคือว่าผมไปขี่รถมอเตอร์ไซค์หลังจากเลิกงานแล้ว
ค่ะ
มีสัตว์ก็คือแมวมันตัดหน้าเนาะก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีแผลเวอะหวะ
อืม อืม
นะครับตั้งแต่ทาน บาลานซ์พีตัวกระปุกนี้ขึ้นไปไม่เกินอาทิตย์ครับ
ค่ะ
เห็นผลเลยครับว่า แผลเริ่มแห้งขึ้นแล้วก็เริ่มสมานขึ้นนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็แปลกใจมากนะครับผม
อืมเดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนค่ะว่าโรคเบาหวานคุณพี่เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นมาเกือบปีฝ่าแล้วครับ
เป็นมาเกือบปีกว่านะคะค่าน้ำตาลสูงไหม
ครับผม 300 ฝ่านะ
โอ้สูงมากเราก็มีการไปพบแพทย์ตลอดทานยาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปพบแพทย์แพทย์ก็จะให้ทานยาเอายามาทานนะ
แต่ว่าก็จะคอยระวังเรื่องแผลไม่ให้มันเกิดเนาะ
ใช่ครับระวังเรื่องแผลมันเกิด
ค่ะ พอมันเป็นแผลอะค่ะคุณพี่โชว์ให้ดูหน่อย
ครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ อืมทั้งขาเลยเนาะ
ทั้งสองเข่าเลย
อืม
เป็นสองเข่าเลย แผลนี้
อือฮึทีนี้มันก็จะหายช้าใช่ไหมคะคุณหมอเขาให้การรักษายังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ เขาก็เหมือนกับทำแผลทั่วไปก็ไม่มีอะไรมากมายให้ยาแก้ปวดมาดังนั้นไม่มีอะไรนะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่ามันไปทำความสะอาดแผลทุกวัน
อืมนะคะทีนี้พี่รู้สึกว่ามันหายช้าอะไรอย่างงี้เหรอคะ
ครับผม ใช่หายช้าแล้วเราก็ รู้สึกกังวลว่าเราเป็นเบาหวานแล้วกลัวแผลมันจะลาม
อือฮึ
นะครับผม
นะคะทีนี้ก็เลยมันถึงจุดที่ต้องหาอาหารเสริมทาน
ใช่พอดีว่าเข้าไปใน Google แล้วก็ค้นหาว่า
อือฮึ
ตรงไหนนะที่มันจะทำให้เรากินแล้วไม่หลอกเราอะ
อือฮึ
กินแล้วทำให้เราแบบว่าเห็นผลได้เลยเพราะเรากลัวเรื่องแผลถ้าเกิดมันลามไปอาจจะต้องตัดขาเหมือนกันที่เราเห็นในรูปเราก็กลัว
อือฮึ อะฮะ เออ ค่ะค่ะ
แต่พอเรามาเจอ Balance P ตัวนี้
ค่ะ
ก็ลองดูสอบถามเข้าไปในไลน์คุยกับแอดมิน
ค่ะ
ก็ได้ลองทานอยู่ เออ อาทิตย์เดียวเห็นผลเลยแผลกลับมาติดแบบ
อืม อืม
ประหลาดใจทำให้เราดีใจมากโอ้ยตายแล้วต่อไปเราไม่ต้องโดนตัดขาแล้วเนี่ย
ถามคุณพี่นิดนึงว่าเมื่อก่อนเชื่อในอาหารเสริมอยู่แล้วเปล่าคะหรือว่ารู้สึกยังไงกับอาหารเสริม
ครับผม รู้สึกเลยว่ามันมีหลายๆผลิตภัณฑ์หรือหลายบริษัทองค์กรเยอะก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่า
อืม
มันจะได้ผลหรือเห็นผลจริงไหม
อือฮึอือฮึ
แต่พอได้ทาน Balance P รู้สึกว่าโอ้โหตกใจมาก
ค่ะ อือฮึ
ของเขาดีจริงๆแล้วก็สีเหลืองทองน่าทานมากทำให้ดูแล้วมันน่าทานจริงก็เลยทานไม่เกินอาทิตย์แผลก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับผมก็เริ่มดีขึ้น
ค่ะ อืมค่ะ เป็นนานไหมคะกว่าที่จะทานตัว Balance P เป็นแผลนานไหมคะ
เกือบ2 อาทิตย์นะแผลยังไม่แห้งเลย
อือฮึ
ก็เลยตกใจว่าจะโดนตัดขาเนี่ยกลัวกลัวอย่างเดียวคือว่ากลัวแผลจะลามแล้วไปหาหมอหมอบอกว่าจะต้องคุณติดเชื้อนู่นติดเชื้อนี่เรา
อืม อ๋อมี อืม อืม
ใจไม่ค่อยดีครับ
ใจเสีย ในช่วงแรกทานวันละกี่เม็ดคะ
ช่วงแรกทาน2 เม็ด
ทาน2เม็ดนะ
เพราะว่าอยากให้ยามันแรงขึ้น
อานะ
ลอง
ให้มันแบบเพิ่ม boost เข้าไปเลยนะคะประมาณอาทิตย์แรก
ใช่ครับ อาทิตย์แรก
ก็เริ่มรู้สึกว่าแผล
เริ่ มลดมาทีละเม็ด2 เม็ดที่ทานไปรู้สึกว่าแผลเริ่มจะสมานกัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะกว่าที่จะมาเป็นอย่างงี้ใช้เวลานานไหมคะกว่าที่แผลจะหายแห้งสนิทหมดเนี่ยค่ะ
ใช้เวลานานไหมก็ อาทิตย์หนึ่งละมั้ง
อือฮึ
อาทิตย์หนึ่ง
อืม
ครับผม
นะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็คือแบบ แค่รอให้รอยแผลเป็นหายเท่านั้นเองนะคะไม่ได้มีอะไรแล้ว
ใช่ครับรอยแผลเป็นหาย
ค่ะแล้วคุณหมอบอกว่ายังไงไหมคะแบบเออแผลแห้งแล้วนะดูดี
หมอพูดแบบตกใจมากเลยหมอบอกว่าแผลคุณน่ะรักษายากนะเพราะมันกว้างแผลมันกินเนื้อ
อืม เออ
แล้วใจไม่ดีเลยหมอยิ่งพูดอย่างนี้ใจไม่ดีเลยแต่ก็พยายาม
ค่ะ ค่ะ
ที่จะ
ค่ะ
ตั้งสติแล้วลอง
ค่ะ
ค้นหาใน Google ดูว่า
ค่ะ
มีตัวยาหรือมีสมุนไพรหรือมีอะไรที่
ค่ะ
เราสามารถที่จะมา ช่วยเราได้
ค่ะ คุณพี่ search เข้าไปเจอหลายตัวไหมคะหรือว่าเจอที่ตัว
เจอหลายตัวอยู่
ค่ะแล้วทำไมวันนั้นถึงปักธงเลยว่าเอา Balance P เนี่ยแหละ
ดู ดูรีวิวแล้วก็ดู องค์ประกอบทั่วไปก็
ค่ะ
ถูกใจอ่ะก็ลองดู
อา ค่ะ
ก็คิดอย่างนี้นะ
ค่ะแล้วราคามันแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
โอ้โหผมว่าเกินคุ้มราคานะ
อืม
ปกติกระปุกนึงก็1,900 2,000เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้กระปุกก็ไม่ถึงพันนี่ก็
ค่ะ
ราคาก็พอคุ้มเลย
นะคะ
ครับผม
เทียบกับผลลัพธ์ที่แผลหายอืม
ผลลัพธ์ที่ได้ ก็ภูมิใจมาก
นะคะ ค่ะ
ครับผม
เอาอย่างงี้ดีกว่าอยากให้คุณพี่นะคะฝากถึงคนที่เขากำลังดูคลิปนี้อยู่เผื่อหาข้อมูลอยู่เลยว่าเออเป็นแผลเบาหวานต้องทำยังไงคุณพี่อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างคะ
ได้
ค่ะ
ไม่ต้องเชื่อผมเลยมากมายนะ แต่คุณถ้าเป็นแล้วคุณลองทานดูแล้วคุณจะรู้ผล ผมนี่เนี่ย ทานแล้วรู้สึกเลยประทับใจมากครับ
อ่า
Balance พีนี่ทำให้แผลคุณแห้งได้
ค่ะ
ทำให้แผลคุณหายได้ หายกังวลจากการเป็นเบาหวานหรือเป็นแผลอะไรที่บวว่าลองดูนะครับผม
ค่ะแล้วถ้าใครบอกว่าคุณพี่เป็นหน้าม้าหรือเปล่าเขาให้มาพูดหรือเปล่าอย่างนี้จะบอกว่าไงดี
อ๋อไม่ครับเพราะว่าประสบการณ์มาโดยตรงเลยเป็นโดยตรงเลยไม่มีหน้าม้าครับผม
ค่ะ โอเคค่ะเต็ม10คะแนนให้ Balance พีกี่คะแนนดีคะ
ให้เต็ม10เลยครับ
อ๋อขอบคุณมากนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องราวให้ฟังวันนี้หนูก็เลยเอา
ครับขอบคุณครับ
Balance พีมามอบให้พี่อีก3กระปุกเลยนะคะเป็นการสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะเพราะว่าใครนะคะที่เป็นเบาหวานไขมันความดันหัวใจนะคะก็สามารถทาน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
Balance พีนะคะเพื่อบำรุงสุขภาพได้นะคะหรือแม้กระทั่งนะคะแผลเบาหวานนะคะที่คุณหมอบอกว่าตอนแรกหนักเวอร์วะนะรักษายากนะ
ใช่ครับ รักษายาก
คะก็สามารถหายได้ภายในอาทิตย์เดียวนะคะ Balance พีนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยและถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้นะคะชิวคุณพี่แล้วก็ตัว Balance พีนะคะรักษาแผลเบาหวานขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เดี๋ยว
ค่าน้ำตาลเหลือ147จาก300นะเหลือ 147ตกใจมากเลย
อืม ค่ะตัวนี้สามารถทานได้เรื่อยๆเลยนะ
แปลกใจเลยครับทานเรื่อย
ค่ะ แผลหายแล้วก็ทานให้คุณพี่ทานต่อไปเรื่อยๆเพื่อ
ๆครับผม ครับ
maintain เรื่อง
อ๋อ
เบาหวาน
บอกตรงว่าไม่ค่อยมีเชื่อผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาเท่าไหร่ต้องลองเองนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคนเป็นแผลเบาหวานคือถ้ายิ่งค่าน้ำตาลสูงยิ่งแผลหายยากเข้าไปใหญ่
ครับ ใช่
ค่ะ
ความน้ำตาลสูงยิ่งแผลหายยาก
อืม
กังวลมากนี่ถ้าใครเป็นแผลเป็นอะไรเนี่ยผมจะแนะนำเลย
ได้ยินดีเลยค่ะ
เพราะว่าผมมีภาพมีอะไรประกอบอยู่แล้ว
อืม